สวัสดีครับ ครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ มาวิธีการเฮ็ดแนวเจาะผ้ายางสำหรับผู้ปลูกพริกนะครับเนาะ เป็นท่อ PVC นะครับ แล้วก็มาปาดเป็นเขี้ยวนะครับเนาะ นี่ครับ ปาดจั่งซี้นะครับเนาะ วิธีการเจาะก็แนวนี้นะครับ นี่ครับ บ่ต้องไปใส่ป๋องนะครับเนาะ ป๋องก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ เจาะเพื่อใส่ปุ๋ยนะครับ เจาะปลูกก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับ แต่ตอนนี้เจาะใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับ สำหรับผู้ปลูกพริกคลุมผ้านะครับ ครับ เป็นท่อ PVC นะครับเนาะ ครับ ก็แล้วแต่บางคนนะครับ บางคนเพิ่นก็เอาท่อใหญ่นะครับเนาะ แต่ตัวนี้เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ นี่ครับ เจาะแล้วมาใส่จั่งซี้นะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ขี้ไก่นะครับเนาะ